ลีลาวดี วันนี้ท่านดูท่าทางหงอยเหงามาก เรวตะปรารภขึ้นกับลีลาวดีเมื่อเธอมาหาเขาในเย็นวันหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้สึกไม่สบายใจเลยที่ได้เห็นท่าทางท่านเป็นเช่นนี้ ท่านจะกรุณาบอกข้าพเจ้าหน่อยได้ไหมว่าอะไรเป็นเหตุแห่งความเศร้า ข้าพเจ้าจะได้หาทางช่วยขจัดปัดเป่า เพื่อลีลาวดีแล้วแม้ชีวิตข้าพเจ้าก็สละแทนได้โปรดบอกข้าพเจ้ามาสิ
ขอบใจมากเรวตะ แต่ไม่มีเหตุอะไรดอก เธอคิดมากไปเองกระมัง
หญิงสาวตอบยังไม่ค่อยจะเต็มปากนัก เด็กหนุ่มรู้อยู่ในทีว่าลีลาวดีปกปิดความจริง จึงรุกต่อไปเพื่อคั้นเอาความจริงให้ได้ ลีลาวดี ท่านจะปิดบังความจริงไว้ทำไม ท่านไม่ไว้ใจเรวตะทาสผู้ซื่อสัตย์ของท่านดอกหรือ หญิงสาวก้มหน้านิ่ง เอานิ้วกรีดชายภูษาอยู่ไปมา เธอกำลังอยู่ในห้วงมหันตทุกข์ และอยากบอกให้เรวตะรู้เพื่อขอความช่วยเหลือแต่เธอยังมองไม่เห็นทางสำเร็จถ้าขืนทำอย่างนั้นแทนที่จะเกิดผลดีกลับจะเกิดผลร้ายยิ่งขึ้น คือเรวตะจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยเพราะฉะนั้น เธอจึงตัดสินใจจะเผชิญกรรมไปคนเดียวโดยไม่ต้องการให้เรวตะพลอยลำบากไปด้วย ลีลาวดีก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากปราสาท ข้าพเจ้าคิดว่าคงได้เกิดอะไรขึ้นทางปราสาทและเหตุนั้นคงจะเกี่ยวกับความโศกเศร้าของลีลาวดีของข้าพเจ้า หญิงสาวรีบเงยหน้าจ้องมองเรวตะด้วยความตื่นเต้นตกใจเพราะเธอไม่เคยคิดว่าเรวตะจะได้ยินเสียงนั้น แต่แล้วเธอก็พูดกลบเกลื่อนเสีย
ฉันก็ได้ยินเสียงนั้นเหมือนกัน มันไม่ได้ดังขึ้นที่ปราสาทดอก แต่บนปราสาทอีกหลังหนึ่งที่อยู่ถัดไป
คำพูดของลีลาวดีมิได้ให้ความกระจ่างแก่เรวตะเลย คำพูดและอาการของเธอยังมีพิรุธชวนให้สงสัยอยู่ เมื่อลีลาวดีจากไปไม่นาน เสียงร้องไห้คร่ำครวญแบบเก่าก็ดังขึ้น หนุ่มจันทานพยายามเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เพื่อหาทิศทางอันแท้จริงของเสียงนั้น เมื่อฟังในห้องไม่ชัด เขาจึงออกมายืนฟังข้างนอกอีก เสียงนั้นดังมาจากปราสาทอย่างแน่นอน มันเป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญแสดงความเจ็บปวดของใครคนหนึ่ง โดยมิรอช้า เรวตะรีบละจากกระท่อมเดินมุ่งหน้าสู่ปราสาท เคราะห์ดีที่ประตูด้านหลังยังไม่ปิดเขารีบแฝงกายเข้าไปภายในซึ่งมืดทึบ ค่อยๆย่องขึ้นไปตามชั้นบันไดจนถึงชั้นบน ซึ่งเป็นที่มาของเสียงนั้น เขารีบตรงไปยังประตูที่กำลังมีเหตุแต่บังเอิญไปชนเข้ากับใครคนหนึ่งเพราะความมืดมองไม่เห็นกัน คนที่ถูกชนปลีเข้ามาจ้องหน้าเขา
ท่านเป็นใคร มาที่นี่ทำไม
เรวตะเพ่งอยู่นานจึงทราบว่าผู้ถามไม่ใช่ใครอื่นหากเป็นนางทาสีคนสนิทของลีลาวดีนั่นเอง จึงตอบไปว่า ฉันเองเรวตะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเรวตะ นางพรามณีและกนิการู้หมดแล้วว่า เธอกับลีลาวดีไปพบและคุยกันอย่างไร ทั้งสองคนโกรธลีลาวดีมาก การที่ไปพบกับเธอ เขาถือว่าเป็นการกระทำที่เลวทราม น่าอับอายขายหน้าที่สุด วันแรก นางพรามณีเรียกลีลาวดีไปถาม เธอรับสภาพโดยชื่นตาและชี้แจงเหตุผลว่า การกระทำของเธอไม่ใช่สิ่งที่ควรอับอายอะไร มารดาโกรธมาก ถึงกับจับลีลาวดีผูกไว้แล้วเฆี่ยนตีอย่างไม่เมตตาปราณี แต่ลีลาวดีก็อดที่จะไปเยี่ยมเธอไม่ได้ และทุกคราวที่ไปก็ถูกตีอย่างนี้ เธอฟังเอาเองเถอะเลวตะ ฉันทนฟังต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว
เมื่อนางทาสีเดินลงบันไดไปแล้ว เรวตารีบเอาหูแนบฟังที่ประตู เสียงข้างในดังออกมาอย่างชัดเจน
อีลูกทรยศ แกเกิดมาเพื่อทำลายวงตระกูลโดยแท้ คติยมหาศาล พราหมณ์มหาศาลมีดาษดื่นในกรุงสาวัตถี แต่กลับไปยินดีไปคลุกคลีกับเจ้าคนจันทานเดนมนุษย์ ข้ายินดีที่จะยอมเสียลูกทรยศอย่างแก แต่จะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีของพราหมณ์เป็นอันขาด เอ้า เจ้าท่าผู้กำยำจงโบยเขาอีก8 ที
เสียงไม้เรียวแหวกอากาศกระทบผิวหนัง เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เสียงหัวเราะร่าแสดงความพอใจของมารดาดังออกมาอีกครั้งหนึ่ง เรวตะยืนกัดฟันด้วยหัวใจอันปวดร้าว เขาอยากจะพังประตูเข้าไปช่วยลีลาวดี แต่วิธีช่วยเหลือที่แยบคายกว่านั้นไม่มีแล้วหรือ
อย่าตีมันเลยแม่ ถึงตีมันก็ตายเปล่า เรามาทำอย่างนี้ดีกว่า คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะเจ้าจันทานคนเดียวเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นขอให้เราช่วยกันขับมันหนีเสียเถอะ
เสียงกนิกาดังขึ้น
แม่ก็อยากทำอย่างนั้นนะ แต่เจ้าลืมไปแล้วหรือว่า เจ้าอัปมงคลตัวนั้นน่ะ มันเป็นหัวแก้วหัวแหวนของพ่อเจ้า ถ้าพ่อเจ้ากลับมาไม่พบมัน เราก็อาจจะพบกับความลำบากยิ่งกว่านี้
สองแม่ลูกเงียบลง ยังเหลือแต่เสียงสะอื้นไห้ของลีลาวดี ขณะที่กำลังยืนคิดอยู่ที่ประตูนั่นเอง เรวตะก็เกิดความคิดที่จะช่วยลีลาวดีเขารีบกลับมายังกระท่อมน้อย เขียนจดหมายขึ้นฉบับหนึ่งข้อความว่า ลีลาวดี ข้าพเจ้าทราบตลอดแล้วในวันนี้ว่าความทุกข์ของท่านเป็นเช่นใด ข้าพเจ้าได้พิจารณาดูละเอียดแล้วเห็นว่าทุกข์นั้นมีข้าพเจ้าคนเดียวเป็นต้นเหตุ ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ท่านก็คงมีความสุขอยู่ท่ามกลางวงญาติเช่นเดิมเพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าขอลาท่านกลับสู่บ้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นจัณฑาลไม่สมควรจะอยู่ร่วมโลกกับท่านผู้เป็นพราหมณ์ ถ้าอยู่ไปก็มีแต่จะนำความทุกข์มาสู่ท่าน จึงขอลาไปอยู่ท่ามกลางจัณฑาลด้วยกัน ข้าพเจ้ายังคิดถึงท่าน และจะคิดถึงจนตลอดชีวิต ขอให้ลีลาวดีสุขสำราญ อยู่ท่ามกลางคณะญาติเหมือนเดิมลาก่อนเรวตะ เขานำจดหมายฉบับนั้น ไปมอบให้กับนางทาสีไว้ สั่งกำชับให้เธอมอบให้แก่ลีลาวดีในโอกาสอันควร แล้วกลับสู่กระท่อม เด็กหนุ่มรวบรวมสมบัติเล็กๆน้อยๆของเขา แล้วเอาผ้าห่อเข้าเป็นห่อใหญ่ ส่วนมากก็เป็นเสื้อผ้าที่ลีลาวดีให้เขานั่นเอง เขาเอาห่อผ้ามาอุ้มไว้ แล้วรีบออกจากกระท่อมไปยืนอยู่ข้างล่าง หันกลับมามองดูกระท่อมแล้วกล่าวเบาๆว่า ลาก่อนกระท่อมที่เคยให้ความสุขแก่ฉัน เขารีบเดินตรงไปยังฝั่งสระณจุดที่เขาพบกับลีลาวดีเป็นครั้งแรก ยืนอยู่ที่นั่นครู่หนึ่งแล้วก็รีบเดินแอบแฝงความมืดออกสู่ถนนใหญ่ เดินบ้างวิ่งบ้าง จนกระทั่งถึงประตูเมืองด้านทิศอุดร ขณะนั้นนายทวารบาลกำลังจะปิดประตูพอดีแต่เรวตะได้อาศัยความเร็วเล็ดลอดออกไปได้ เขารู้สึกโล่งอกเมื่อได้สูดบรรยากาศอันสดชื่นภายนอกกำแพงเมือง ตั้งแต่นี้ไป เขาหวังที่จะคืนไปอยู่ในอ้อมอกอันอบอุ่นของมารดาบิดาดังเดิม สนใจธรรมนิยายเรื่อง ลีลาวดี ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 081 122 5122